สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา DIY กระปุกเล็กๆอ่ะกระปุก plastic เจาะรูตรงก้นนะ เจาะไปทั้งหมด5รู จะมาทำ กระถางต้นไม้ ย้ำรูไปอีกรอบหนึ่งไว้ ก็คือจะใส่ดินเข้าไปตรงนี้ ใส่ดินเข้าไปในกระปุกนี้แล้วก็จะ ตรงรูข้างหลังนี้ก็จะทำเป็นที่ ระบายน้ำ ก็คือเวลารดน้ำก็จะให้น้ำมันไหลออกได้ ไม่ให้น้ำมันขัง จะเอาเชือกปอมาพันรอบเนี่ย ก็จะให้มันสีสันออกมา สวยงามหน่อย ใส่กาวลาเท็กซ์ลงไป แล้วก็ใช้เชือกปอ กระสอบนี้มา ทับลงไปตรงกาวแล้วก็จะใช้ พัน รอบกระปุก plastic เนี่ย เชือกกาวเชือกปอนี่มันก็จะติดนะ ติดกาวได้ดีนะกาวลาเท็กซ์เนี่ย ก็จะทำเป็น กระถางต้นไม้เล็กๆดูน่ารัก แล้วก็จะหาไอ้ต้นไม้เล็กๆมาปลูก นะจะเป็นไอ้ ต้นดาวเรืองนะ ดอกสวยงาม แล้วก็พยายามย้ำกาวอีกแล้วก็พัน ใส่กาวไม่ต้องมากใส่กาว นิดๆพอ เพราะว่าไอ้เชือกปอนี้มันก็จะติดกาวดี หมดเส้นหนึ่งแล้วเราก็จะนำ เส้นที่สองมา พยายามขยับให้มันชิดหน่อย เอากาวลาเท็กซ์มาทา ปิดตรงปลาย แล้วก็นำเชือกเส้นใหม่มา ใช้กาวแปะไปก่อนแล้วก็ตามไปด้วยเชือกปอ พอพันเชือกครบแล้วมันก็จะคล้ายๆกับเป็นกระถางไม้นะ กระถาง plastic ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นกระถางไม้ สุดท้ายแล้วเราก็จะมานั่นนะ เราก็จะมาตัดเชือกตรงนี้ออกตรงปลายนี้ออก ใส่กาวแล้วก็ดึงที่พันนั้นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ใช้เชือกนี้ ทับลงไปนะ ซ่อนเข้าไปข้างในแล้วก็ดึงให้แน่นแล้วก็จะตัดเชือกออก ก็เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาดินมาใส่ ดินเพิ่มลงไปนิดหนึ่ง เราก็จะนำกล้าไม้ ต้นเล็กๆนี้มาปลูกลงไป เราเหล็กมานำให้เป็นหลุมเนี่ยแล้วค่อยปักลงไป เหล็กมาขุดหลุมแล้วก็ ค่อยหย่อนกล้าไม้ลงไป แล้วก็กบดิน แค่นี้ก็จะได้กระถาง ต้นไม้น่ารักน่ารักนะ ไปวางไว้ในห้องก็ได้